สวัสดีครับผมวันนี้มาลองพี่เบิ้มกันมาลองพี่เบิ้มชิวุระเจ็ดแรงชนปั๊มมารู รหัส เอ็ม เอส สี่ศูนย์สอง ปั๊มน้ำมันนะครับตัวนี้ปั๊มน้ำมันมันน้ำมันยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลังเรามา test เครื่องมา test ปืนใหม่กันก่อน <laughs> ตัวนี้เจ็ดแรงผมนึกว่ามันจะสตาร์ทยากนึกว่าจะสตาร์ทยากเพราะว่าเจ็ดแรงแต่ตัวนี้สตาร์ทง่ายมากเลยอ่ะแต่แตะก็ติดอ่ะ ของเขาดีจริงนะของทิทแมนเนี่ย <laughs> สตาร์ทง่ายมากเลย ดูความไกลครับ ฉีดยาขึ้นยอดนี่สบายๆเลย แกล้งอ้วนหน่อย ไม่ธรรมดานะครับความไกล อ่าเครื่องดีปั๊มดีและปืนฉีดยาดีเราโฆษณาของเราบ้างเลยนะ <laughs> ไกลดีครับไกลดี ก็ถือว่าแรงนะสำหรับปั๊มน้ำมัน ตัวใหญ่ แรงเลยครับแรงเลย และเครื่องสตาร์ทง่าย อ่าเครื่องแค่นี้เนาะเรามาคุยกันเรื่องปั๊มเครื่องเครื่อง แต่เรื่องเครื่องยนต์สตาร์ทง่ายแน่มากเลยและเครื่องแน่นเนี่ยเรามาคุยเรื่องปั๊มกัน อ่ะมาคุยเรื่องเครื่องก่อน เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับใช้งานก่อนใช้งานเช็คน้ำมันนะพี่นะ เครื่องมีตำหนิไหมทิทแมนมีครับ ผมบอกมี น็อตตัวนี้แน่นปึ๊ก ไม่มีหลุดครับ แต่ตัวนี้มันไม่แน่น แต่ไม่มีปัญหานะมันแน่นปึ๊กเลยนะ แต่ตัวนี้ไอ เจ้าเคียวอิโงะมัน โมโหพ่อมัน มันเลย อัดมาได้แค่นี้ มันมาจากเขาเลยนะ มันพ่อมันไม่ให้ตังค์ไปซื้อมอเตอร์ไซค์มันจะได้มอเตอร์ไซค์ใหม่มันเลยโมโหพ่อมันไออีเคียวอิโงะ อ่ะเรามาคุยเรื่องปั๊มกันครับตัวนี้เป็นปั๊ม มารูสามสูบอ่าเข้าเข้าตัวนี้เป็นนิ้วสองนะครับผมแต่ว่าเขาใส่อะแดปเตอร์มาเป็นนิ้วหนึ่งนิ้วหรือลูกค้าท่านไหนที่ปิดไปอยากใส่เป็นนิ้วสองก็ได้ใส่เป็นหนึ่งนิ้วก็ได้ ไอ้ที่แมนปั๊มน้ำมันเป็นยังไง คือปั๊มน้ำมัน มันจะมีรูใส่น้ำมันนะครับผมอ่าน้ำมันเครื่องตัวนี้คือเติมน้ำมันเครื่องเพื่อจะไปหล่อเลี้ยงเฟืองวาล์วอะไรข้างใน แต่สำหรับที่จะไปเลี้ยงลูกสูบ กระบอกสูบคือตัวนี้นะครับผม น้ำมันเครื่องหยอดลงไปครับสามรูสามปั๊มสามรู มันดียังไงปั๊มน้ำมันทิทแมนคือปั๊ม อ่าตัวนี้ รูใหญ่ดูดน้ำใหญ่ ลากสายได้ไกลและกำลังไม่ตก ถึงแม้เราจะใช้สองหัวพร้อมกันลากสายไกลแค่ไหน กำลังหนึ่งหัวไปแค่นี้สองหัวก็จะไม่ตกเลยจะเท่าเดิม และลากสายได้ไกลจะไม่ตก แอบมันดีอย่างนี้ครับ คือกำลังที่มันฉีดพ่นไปอ่ะ อ่า ถ้าเป็นตัวเล็ก แยกสองหัว ถ้าหัวเดียวไกลปูดสองหัวจะลดลงมาแล้ว แต่ตัวนี้จะเท่าเดิมครับ ใส่สองหัวเท่าเดิมและลากสายไกลแค่ไหน ก็จะเท่าเดิม ผมว่าพี่คงไม่ใส่ห้าโลหรอก <laughs> สำหรับมันเหมาะสำหรับคนที่สวนเยอะๆนะครับผม ตัวปั๊มน้ำมันนะ คือกำลังมันจะไม่ตก ตัวนี้เหมาะเหมาะเหมาะ สำหรับ จะใส่สองหัว กำลังมันก็ได้เท่าเดิม ไม่ผิดหวังครับผม เครื่องแน่นสตาร์ทง่าย และปั๊มโอเค อ่าเขาบอกว่า ปั๊ม ปั๊มตัวเล็กหกหุน จะแรงกว่าตัวนี้ อันนี้เรื่องจริงนะครับ แต่พี่ลากสายได้ยี่สิบเมตรสามสิบเมตรกำลังตกนะ คือตัวนี้มันดี มันก็ไม่ใช่ไม่ไม่ดี มันดีคนละแบบ เหมาะสำหรับคนละงานสำหรับสวนใหญ่ๆสำหรับไม่ต้องใส่สายเยอะๆ ใส่สายทีเดียวพี่ไปได้ไกลเลยกำลังไม่ตกสำหรับปืนที่ฉีดไป ตัวนี้เหมาะครับ แล้วก็เหมาะกับราคาที่เราตั้งไว้ สวยงามครับผม สวยงาม <laughs> ตัวนี้สุดยอดแล้วครับสำหรับของเรา ของเขาดีจริงครับ สุดยอด
ราคาเท่าไหร่
อาราคา ก็ เนาะ จริงๆผมตั้งไว้หมื่นสอง พิเศษครับ เพราะว่ามันมันมีตำหนิเนาะมีตำหนิตรงนี้ที่เดียวนะตำหนิคือที่เดียวนะ ผมเลยให้หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท ไม่รวมส่งนะครับ ค่าส่งออกเองนะพี่นะ ครับผม ตัวนี้สวยงามเครื่องแน่นสุดยอดของที่แมนดีจริงครับ สุดยอด